บ้าน บรรยากาศเหมือนกับบ้านเลยนะคะ สวัสดีคุณเจสัน นาบุตรอูยูนะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ เราไปไหนกันเนาะนะคะวันนี้ นั่งรถหรูดูสบายเนาะพ่อควานนะคะ
ร้อนครับ
เนาะ <chuckles>
แอร์ไม่เย็นครับ
แค่มีรถนั่งก็ดีแล้วนะ
คือ เอากระจกลงครับตอนนี้เอากระจกลง
<chuckles> สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะมีแม่ๆนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จะมีพ่อๆ FC ท่านไหนบ้างนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับครอบครัวไกลบ้าน
มาชวนชมหญ้าใบข้าวครับ สองข้างทางครับ
จะไปเกี่ยวหญ้าไปข้าวกัน
สวยๆครับ หญ้าใบข้าวเยอะมากเลยครับช่วงนี้
ตาเอนะคะสวัสดีค่ะพี่ที
ตั้งแต่ฝนตกเนี่ย
นะคะ
ดูหญ้าข้างทางครับ
สวัสดีพี่ทีค่ะนะคะ
ดูหญ้าข้างทางครับผม
ที่คอยอยู่เคียงข้าง <laughs> กลับบ้านหรือยังยังค่ะพี่ทีนะคะ
โอ้โห
ไปซื้อถังให้ตุ้ยหนุ่ยก่อนนะคะ ไปเตรียมน้ำนะคะ เตรียมถังไว้ให้ลูกสาวก่อนนะคะ ก็เลยพากันไปซื้อถังมาไว้ก่อนค่ะนะคะ ช่วงเย็นๆนู่นแหละนะคะ ถึงกลับนะคะ ไปช่วงเย็นแล้วก็ ช่วงเย็นๆค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทีนะคะ สนใจหญ้านะคะ ให้กับลูกชายไหมเอ่ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหมนะคะ เพราะว่า คนไปเยอะมากเนาะเพราะว่า
เยอะ
คนไปเยอะนะคะ เพราะว่าเราไปแค่วันเดียว ที่ไปเนี่ยก็ที่จริงก็ไม่ค่อยอยาก ไปใช้สิทธิ์สักเท่าไหร่ แต่ว่า เรื่อง เอาไปผูกในทะเล เอาไปผูกในทะเลเลย โอ้ยนะลูกสาวไม่ร้อนบ่นะคะพี่ที <laughs> โอ้โห <chuckles> ไปผูกในทะเลเลยนะคะเขาดีใจนะคะ ได้พักผ่อนนะคะได้พักผ่อนด้วยแต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับพักด้วยเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแขก
มัน ไม่สักเท่าไหร่นะครับพี่ดีคือ ขุดหลุมแล้วก็เทน้ำก็ได้อะเวลาเนี่ย
ขุดหลุมแล้วเทน้ำ
ขุดหลุมเทน้ำให้เขาเล่นดินคลายร้อนไปเลยคือ10 โมง 11 โมงอาจจะร้อนอยู่ครับบริเวณตรงนั้น เวลาถึงเที่ยงถึงยันบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วก็มีร่มครับมีร่ม
แต่ก็ร้อน แต่ตรงที่เราปลูกมัน
มีร่มครับ
จะเป็นต้นไม้นะคะต้นไม้อยู่
ต้นยูคา รายล้อมไปด้วยต้นยูคา
แต่ก็ ถ้าไม่ติดว่าต้องไปส่งเด็กนักเรียนเลยนะคะ
อ่า
ก็คงไม่ได้กลับนะคะ บอกตรงๆค่ะแม่ๆนะคะ จริง ๆ นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไปเคลียร์แล้วค่ะ
ใช่มัน
หลายๆอย่างด้วยนะคะ
น้องกีตาร์ก็อยู่กรุงเทพ
กลับไปปลูกทะเล
ถ้ามีคนไปทางนู้นก็จะฝากเขาไปเลย
อืมใช่
น้องกายกับน้องแม่ควานอยู่ที่นี่ ก็ฝากเขาไปอีกทีหนึ่งก็ควานไม่ต้องไป
อืม
แต่ว่า ไม่ได้ครับอยู่คนละที่กัน ในเมื่อไปแล้วเราก็ไปใช้สิทธิ์ด้วยส่งนักเรียนไปด้วยนะ
เผื่อมีโอกาสได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ลงสมัคร <laughs> หยอกหยอกนะคะ
หมอครับพอ
ไม่เอาหรอกค่ะนะถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอะไรนะ
ราชการ
ราชการนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับต้องรับใช้ประชาชนนะคะบอค่ะพี่ทีนะคะนะบอแมน <laughs> เป็นคนที่แบบยังไงนะ ดูแลใครไม่ได้ <laughs> ดูแลตัวเองก็ยังดูแลยากนะคะ ถ้าดูแลใครไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกนะคะพี่ทีนะก็จริง ๆ นะคะ นี่บรรยากาศค่ะนะพัทยานะคะนะคะ นี่นะคะ พัทยานะคะ ขอบคุณพี่ทีค่ะนะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานหรือเปล่านะคะวันเสาร์ใช่ไหมเอ่ยนะคะ วันเสาร์ คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ
โอ้เหม็น เหม็นขี้ไก่
เหม็นขี้ไก่บอก
อ๋อ
พอลงแบบอู้ดูดูดูอยากได้มันเอาไปปลูกที่บ้านเด้นะคะอย่างสวยเลย
เต็มเลย
เป็นมัดเป็นมัด กลิ่นแบบว่า หอมหวนมากลงใหม่ๆ นะหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะตอนอื่นก็ต้องขอบคุณความเมตตานะคะที่แม่ๆนะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะ จนตุ้ยนุ้ยนะคะ ได้ซื้อถังใบใหม่แล้วนะคะ <laughs> แม่ควันก็เจียดใช้นะคะ ใช้เงินที่ว่าเราไลฟ์นั่นแหละนะคะ มาซื้อนะคะ ผลไม้ ด้วยแล้วก็ซื้อถังน้ำให้กับตุ้ยนุ้ยด้วย ตอนแรกถังถูกมากนะคะ แต่ก่อนใช่ไหมป้าขวัญนะคะใบเท่าไหร่นะแต่ก่อน
สาม 300 400
วันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
500
ขนาดว่านะคะไม่ใช่มือหนึ่งนะเนี่ยนะคะจริงๆนะคะแพง แพงอยู่นะคะ ซื้อเอาไปก่อนตุ้ยนุ้ยถังหนึ่งนะคะ นี่บรรยากาศเงียบเหงาเลยอะพี่บอยสวัสดีค่ะอู้ขอโทษค่ะพี่บอยนะคะ คือไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้เลื่อนขึ้น <laughs> ขอโทษขอโทษค่ะไม่มีหลังคานะคะ เอาไปปลูกในทะเลไม่มีหลังคานะ สวัสดีครับนะคะไปไหนกันครับ ไปซื้อถังน้ำค่ะพี่บอยนะคะ วันเสาร์จ้าสวัสดีคุณบอยครับนะคะสวัสดีคุณที่นะคะทำไมคนดูขึ้นค่ะคนเดียวเนาะนะคะแปลก ให้ไปซื้อถังน้ำไว้ก่อนนะคะ ร้อนๆช่วงเช้าเราก็จะได้แบบเติมน้ำให้ น้ำจะไหลเป็นเวลานะคะ ส่วนเรานะคะฟางเรานะคะ สวัสดีพี่บอยนะคะสวัสดีค่ะ เอ๊คนดูน้อยมาก รับนะคะ มาเก็บร้อยเก็บบักม่วงเขาบอกว่า
หมดแล้วมะม่วง
ใช่ไหม
มีแต่มะพร้าวแล้ว
อู้นี่ไม่รู้เขาทำอะไรนะสวยมาก ตรงนี้ ทำนานแล้วเนาะ
นานแล้ว
ทำนานแล้วนะ
บ้านเหรอ
อลังการมากนะคะมองไกลๆเหมือนวัดนะคะเหมือนวัดอยู่
อะไร
ไปซื้อถังน้ำไกลนะคะ ที่เขาไม่แก้ว
อ๋อไม่แก้วครับ
เขาไม่แก้ว เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นของมือสองราคาถูกหน่อยนะคะ ถูกหน่อยอยู่นะคะ ถูกนี่แต่แบบราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันแหละเนาะไม่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อน
แต่ก่อนก็ถูกๆอยู่นะคะอู้ดูเขาปลูกมัน
300 400คะแนนได้นะ
ปลูกมันสวยมาก
เดี๋ยวนี้แพง ก็เคยถามเพื่อนๆชาวช้างด้วยครับว่าเดี๋ยวนี้ราคาไปที่เท่าไหร่ เขาบอกว่า500 600แล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
แพงขึ้นนะคะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามีใช้นะคะ
500-600
ใกล้จะถึงแล้ว เข้าข้างในก็ได้พ่อขวัญเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าปางเดี๋ยวจะพาพ่อพ่อแม่แม่นะคะดูหน้าสวน ไม่เคยไลฟ์หน้าสวนเลยนะคะ ไม่เคยหน้าไลฟ์อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้า ถ้าท่านไหนที่แบบอยากมาเที่ยวเนาะนะคะก็นี่ค่ะนะคะป้าขวัญจะดูเปิดไลฟ์ให้นะคะ นี่มาจากเขาแม่แก้วเขาแม่แก้วนี้ก็คือเป็นทางที่ว่าเข้ามาในปางนะคะในปางได้เลยนะคะ
เส้นย่อย
เส้นย่อยวะถ้าจะเข้าไปทางมอเตอร์เวย์ก็จะเป็นทางตรงนะคะ
ใช่ทางใหญ่
อันนี้จะเป็นเส้นย่อย
ที่มอเตอร์เวย์เลย
ที่จะเป็นบ้านสันติภาพ
มอเตอร์เวย์ตัดเข้าสุขุมวิทนะครับ
บรรยากาศค่ะนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ มาซื้อถังน้ำให้ตุ้ยนุ้ยค่ะนะคะเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว <laughs> ใช่ไหมบางคน
แค่เข้าไม่ไงวะเข้าแล้วนะ
โอ้ แขกที่ไหน
ในวัด
นี่โรงเรียนเก่าอันนี้คือโรงเรียนเก่าของน้องกีตาร์น้องกายนะคะเรียนตั้งแต่ป.1 นะคะ จนถึงป.6 น้องกีตาร์จบอยู่นะคะ แต่ว่าน้องกายไม่จบ <laughs> น้องกายเรียนตั้งแต่เด็กไปจบที่บ้านนอกนะคะที่บ้านสระเบาเบา นี่นะคะสวัสดีนะคะเนี่ยค่ะจะเข้านะคะเข้าเขต เห็นชัดกันไหมเอ่ยนะคะลืมขาตั้งกล้องมาค่ะนะคะ เมื่อวานลูกสาวไม่อิ่ม <laughs> บรรยากาศวงเวียนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เจอกันช่วงเช้าๆนะคะวันนี้เตรียมตัวนะคะว่าจะกลับบ้านอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้หลายๆท่านก็เป็นวันหยุดนะคะขอให้เที่ยวพักผ่อนนะคะยังมีความสุขกันนะคะ นี่จะพาเข้าไปในปางนะคะในสวนช้างนะคะสวนช้างสยามนะคะ ว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะคะ แคปได้นะคะแคปดูข้างหน้าได้นะคะแม่ๆนะคะพ่อๆค่ะ เผื่อว่าท่านไหนที่แบบมาเยี่ยมนะคะมาหาตุ้ยนุ้ยนะคะ เราไม่ได้แอบมานะคะขอระบุไว้ก่อนเลย <laughs> ใช่ไหมป้าขวัญ <laughs> ก่อนอื่นต้องมาชี้แจงก่อนนะคะว่าแม่ควานมาปางครั้งนี้นะคะแม่ควานไม่ได้มาแอบมานะคะไม่ได้แอบหรือว่านะคะ
เรามาอยู่แล้ว
มาแอบเข้านะคะ มาทำงานนะคะ
สุ่มจอบมา
สุ่มจบมานะคะจริงๆ
แม่ไหมแม่ที่รับชมอยู่ก็จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อยาก นะคะ ใช่นะคะ ไม่ได้แอบมาจริงๆนะคะบางท่านเขาอาจจะคิดว่าเราแอบมาโดยที่
โดยที่ไม่บอกใครไม่มีใครรู้เลย
ไม่ได้บอกไม่ ใครรู้อะไรอย่างนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าไม่ได้แอบมาเลยนะคะเพราะว่าเปิดไลฟ์ตลอดนะคะเปิดช่องตลอดนะคะ
นี่ครับผม ถึงแล้วครับนี่คือทางเข้าครับ
ข้อมูล นี่ งงกับตัวเองมากนะคะ
สวนช้างสยามครับ
ทุกวันนี้ชีวิตมีแต่หนี้
ว้าว
ยอมรับนะคะแต่ก็ต้องสู้ๆอันนี้คือนะคะ
มาทางไหน ตรงไปเลยบ่
ที่ปางนะคะ
ไปนู่นบ่
นี่นะคะสวนกระทิงลายนะคะ ข้างหน้า เลยนะคะ เงียบมากนะคะ รถบัสสักคันไม่มีนะคะ เงียบกริบนะคะ เงียบจริงๆนะคะ
มาแล้วบ่ ในสถานที่เป็นความทำงาน
ไม่มีนะคะ เงียบกริบนี่นะคะ โชว์จระเข้ก็มีนะคะ เห็นว่าจะเปิดลิงแต่ไม่รู้เปิดหรือเปล่า
สนามยิงปืนไหน นู่นบ่
ไหน ไปใส่
นู่น
กลับบ้านเฮาจะไหนเลยทางนี้ นี่ยังบอกว่า ไปทางนู้นเดี๋ยวช้างจะตื่นนั่นเห็นไหมนะช้างก็จะยืนรอตรงนี้กันนะคะ นี่ตรงเกยนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ บ้านช้าง นี่ค่ะแม่ๆนะคะท่านไหนที่เข้ามาเยี่ยมนะคะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพานี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศ ที่ปางช้างนะคะ กระทิงลายนะคะ กระทิงลาย
บ่อตกจระเข้
อันนี้คือบ่อตกจระเข้นะคะ
โอ้เจ้าพาคอยมาลงกี่ตุ่มเลยตัวนี้
เขาว่าตกจระเข้นะคะ
นี่กำลัง
ฝนตกตอนไหนนี่ เมื่อวานเหรออ๋อเมื่อวานเช้า
ล้างปากเลย
ดูน้ำจระเข้นี่เขียวมาก <laughs> เป็นธรรมดา ดูจระเข้อาปากรอนะคะนะ ตกจระเข้สวน นี่ค่ะนะคะอันนี้เป็นเขตที่ว่าตุ้ยนุ้ยเดินนะคะ10 นาทีนะคะ10
นี่คือทางเดิน
นาที จากปางมาถึง จะถึงนี่นะคะ
จากที่ขึ้น
ก็ถือว่าไกล มีจระเข้จริงๆบอกนะคะ มีจริงๆค่ะพี่ที่นะคะ
มีครับมี
มีนะคะ จระเข้ก็จะมาพัก แต่ก่อนนะเยอะกว่านี้อีกนะคะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนหมด สงสัยหลุดไปกับ น้ำท่วมหรือเปล่าบ้านเรา <laughs> หยอกหยอกนะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่ก่อนนะเยอะจริงๆเนี่ยเห็นไหมตัวเป็นๆเลยนะคะ นะคะนี่ค่ะพี่ที่นะคะ แต่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นะคะ เนี่ยก็จะเข้ามาข้างในก็จะเป็นบ้านช้างนะคะ หมู่บ้านช้าง นี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นบรรดาด้วย น้องๆนะคะ น้องช้างแต่ตอนนี้คงจะไปทำงานกันแล้วนะคะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วกัน ไปยืนรอ แขกมีไม่มีก็คือไปยืนรอก่อนนะคะ
รอคิว ไปรอคิว
น้องช้าง นี่จะเป็นสีนวลเนาะ สีนวลนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตุ้ยนุ้ยเดิน10 นาทีใช่ไหมเต็มรอบใช่ไหม
10 นาทีรอบใหญ่ครับ
รอบใหญ่
นี่แหละครับคือทางเดินมา
ไกลนะคะถามว่าไกลไหมไกลนะคะ ไม่จำบ่ได้ชื่ออะไรเนาะ
มาอะไรทอง
มาลัยทอง อันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะที่ว่าจะเอาปลาปานนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลับบ้านไปส่งที่บ้าน
อืม
ซื้อถังน้ำ ถังน้ำ ซื้อถังอะไรถังเก่ามันเหยียบ
เป็นยัง ไปตีให้หน่อยวะ <coughs> โอ้อันนี้คุณยายชื่ออะไรนะคุณ
จินตลา
จินตลาเหรอนะคะ
<coughs>
คุณยายจินตลา น้องช้างพอได้ทำงานแล้วเหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้นเนาะนะคะได้เดิน ออกเดินเนี่ย
บางร้านตังมามุนลำเอง
มุ้ย มันจะเป็นถังน้ำเป็น ที่ว่าเดินนะคะ ตอนนี้พวกเราจะเอาถังน้ำไปไว้ตรงไหนนี่ ตรงที่ตรงนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าสายจะถึงไหม ใช่ไหม น้องตุ้ยนุ้ยนะคะยืนสวยเด่นนะคะสวยเด่นเลยนะคะ นี่นะคะเอาไว้ไหนนี่ไว้นี่เหรอ โอ้ยดูมีมองมีค้อนอีกเพราะแม่ไม่จอด <laughs> แม่ไม่จอด มีค้อนนะคะตุ้ยนุ้ยนี่
เย็นตอนเย็น
มีค้อนนะคะเดี๋ยวพับไปดูลูกสาวนะคะ
ดูกับกูดูกับกูด้วย วันแล้ววันแล้ววันแล้ว หลบหลบหลบพอหน่อยเลย นะ นั่น
โอ้ย
เออ
ไปไหนมาคำคุณถามนะคะ โคตรร้อนเลย ไปไหนมาคำคุณถาม คน โอเคสิ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูตุ้ยนุ้ยกันนะคะ อะไร นี่ โอ้ตัวไหนกาตั้งกล้องกันให้นึกว่า พาทุกท่าน เอา โอ้ เป็นไรคุณ ดีใจนะคะดีใจ พาไปอยู่บ้านแล้วคำคุณ จระเข้คุณดีใจใช่ค่ะพี่ทีนะดีใจนะคะไม่เยานะคะสู้ๆไม่เยา อย่าส่งสติกเกอร์หัวใจให้ขอบคุณค่ะนะคะ นี่ค่ะมาดูลูกสาวก่อนค่ะนะแม่ๆนี่นะคะจะเป็นช่วงเช้าถ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้คือจะมีร่มนะคะตลอดจะมีร่มอยู่นะคะช่วงเช้าแต่แดดจะส่องช่วงประมาณ11 โมง 11 โมงนะคะถ้าเราไม่อยู่ก็คืออยู่ตรงนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆโอ้ยนะใส่กระเป๋าเป้รอแล้วนะคะ รอทัวร์แขกแล้วนะคะชูชูตัวนี้กินปะ กินเป็นปะ โอ้ไม่กิน นั่นนั่นนั่นโอ้มาปั๊บปลดปล่อยเลย ติดก้นหรือเปล่านะคะเชือกนะคะสวัสดีแม่เยานะคะสวัสดีพี่ทีนะคะสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะที่กำลังเข้ามารับชมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะกับครอบครัวด้วยนะคะ นี่ก็มาไลฟ์นะคะให้เห็นบรรยากาศนะคะ ทำไมขี้น้อยจัง4ก้อนเองตุ้ยนุ้ย เป็นไงเอ่ย อันนี้ก็เตรียมหญ้าไว้แล้วนะคะ แต่หญ้ารู้สึกว่าจะน้อยอยู่ กลัวมาไม่ทัน พื้นที่ตรงนี้ร่มรื่นดีมากนะคะเนี่ยพ่อควานทำตอหม้อไว้นะคะเดี๋ยวจะไปเอาโซ่ที่บ้านนะคะจะได้มาส่งหลักเวลายามนั้นก็จะได้เปลี่ยนหลักนะคะให้กับตุ้ยนุ้ยด้วยพื้นที่ตรงนี้เหมาะเจาะอยู่นะคะนี่เป็นช่วงบรรยากาศช่วงเช้าแม่แม่พ่อพ่อหลายๆท่านนะคะพอพ่อควานแม่ควานไม่อยู่ก็อาจจะเป็นห่วงตุ้ยนุ้ยนะคะกลัวว่า จะอยู่กับแดดตลอดนะคะนี่ค่ะนะคะก็จะเป็นช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้สาวน้อยดอกคูณนะคะ ไปแล้วบอนีตาไปแล้วบอ ไปแล้ว <laughs> เงียบกิ๊บเลยข้างหน้า <laughs> เอาไปด้วยฮะ เออ ไปแล้วเนี่ยสาวน้อยดอกคูณนะคะ ช้างก็นะคะมีแขกไม่มีก็ออกไปทำงานเนาะนะคะ ร้อนไหมตุ้ยนุ้ย สะพายเป้รอแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้แม่กวานไปซื้อถังมาแล้วนะคะได้มาใบหนึ่ง ก่อน ใบหนึ่งแพงนะคะแพงขึ้นราคาขึ้นแล้วนะคะ ว่าถามเขาอยู่ว่าเป่าได้ไหมนะคะอันที่เก่านะคะอันเก่าเป่าได้ไหมนะคะ ทำไมแมงเยอะจังเลยเนี่ยตัวนี้ คอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีแม่ๆด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะกับตุ้ยนุ้ยกันนะคะ นี่ลูกสาวนะคะก็เตรียม พร้อมนะคะที่จะทำงานนะคะออกทำงานช่วงเช้าๆกันนะคะบรรยากาศก็จะเป็นนะคะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ดูเล่นดูเล่นเอา อย่าไปเล่นดินอีกนะนั่น ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะไม่ว่าจะยังไงนะคะแม่ควานก็เปิดไลฟ์นะคะเปิดไลฟ์ตลอดนะคะจริงๆนะคะทุกครั้ง ทุกโอกาสพูดง่ายๆเลยนะคะตั้งแต่ที่ตกงานนะคะจนถึงณตอนนี้นะคะก็ได้กำลังใจนะคะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะจากแม่ๆนะคะช่วยเป็นแรงผลักดันช่วยให้คำปรึกษานะคะกับแม่ควานมาโดยตลอดนะคะแม้ว่าบางครั้งนะคะผิดพลาดหรือว่า พูดถูกพูดผิดยังไงนะคะก็ น้อมรับนะคะด้วยความเต็มใจนะคะกับแม่ๆนะคะที่แบบแนะนำนะคะสิ่งดีๆให้เสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าสิ่งไหนนะคะ เกิดขึ้นนะคะกับเรานะคะ ก็จะเปิดช่องนะคะ ไม่ปิดไปไหนหรอกค่ะแม่ๆนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ได้เข้ามานะคะติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะ หลายๆท่านก็อยากเห็นนะคะอยากเห็นน้องช้างนะคะ รักน้องช้างนะคะ ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะบารมีนะคะ ของตุ้ยนุ้ยจริง ๆนะคะ พูดดี พูดดี ขอบคุณกับพี่จี้นะคะ จริง ๆนะคะ ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าการไลฟ์ผลไม้นะคะของแม่ควานนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ถึงขั้นกับว่ามีถึงขั้นมีเก็บมีนะคะ มีเก็บมีไว้นะคะสำรองอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทุกครั้งแม่ๆก็อยากให้เรามีคะแนนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ นะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ ถึงกับ ยังไงนะ ตั้งลำนะคะ ตั้งต้นได้นะคะแม่ควานก็เลยตัดสินใจนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาทำงานนะคะ แล้วก็เรื่องการมาทำงานนะคะ ไม่เคยปิดบังเลยนะคะ ถ้าเอาจริง ๆนะคะ ถ้าเราอยากตัดสินกับปัญหาหลาย ๆ อย่างแม่ควานจะไม่มาที่นี่ก็ได้นะคะ ที่ไปนี่คือมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะคะภาคใต้นี่คือที่เยอะแยะนะคะถ้าจะไปนะคะ แต่ว่าคืออยากมาตั้งต้นนะคะที่นี่นะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งในที่นี่นะคะ ทั้งสิ่งดีแล้วก็อาจจะไม่ดีให้เราจดจำนะคะแม่ควานอยากเริ่มต้นนะคะ กับสิ่งดี ๆ แล้วก็ไม่อยากหนีปัญหานะคะ อยากเหมือนกับตั้งลำนะคะ แล้วก็ คือทำในสิ่งที่ต้องตั้งใจทำให้ได้เนาะนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องค่อยๆเป็นนะคะค่อยๆไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจริง ๆค่ะนะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะ บางท่านอาจจะ เข้ามานะคะ เห็นชีวิตความเป็นอยู่ใช่ไหมนะคะ ความเป็นอยู่นะคะของเราเหมือนกับดีนะคะ ดีระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ากว่าจะเข้ามานะคะ ถึงจุดนี้ได้นะคะ คือต้องคิดเลยนะคะแม่ๆพ่อๆค่ะนะคะว่า ปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เคยหนักสำหรับเรานะคะ คือเคยผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้ว และตอนนี้ก็คือเหมือนกับเริ่มได้กลับมาทำงานนะคะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นกับตั้งลำได้เลยนะคะ แต่ก็ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปนะคะ ก็เลยพากันตัดสินใจนะคะมาตั้งต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นทำงานกันอีกรอบกันนะคะ ขอบคุณพี่ที่นะคะ ขอบคุณแม่เย่านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ ดูลูกสาว ตอนนี้เกยว่าง <laughs> เกยไม่ใช่เกยอะไรนะ แยงว่างนะคะนะสามารถนั่ง <laughs> แม่ๆท่านไหนอยากนั่งเลยนะคะใช่ไหมตุ้ยนุ้ยป่ะไปนั่งเล่นอู้ดูทันหน้าทันตา หิวหรือเปล่าเนี่ย ต้อง <laughs> หิวหรือเปล่าตุ้ยนุ้ย อ้าว มาลูกสาวกินไม่อิ่ม สู้ๆกันไปนะคะ เอาทำไมไม่กิน งอนระดับหนึ่ง อันนี้พ่อควานก็ เสร็จธุระแล้วนะคะ ก็จะพาลูกสาวนะคะ ไปทำงานนะคะ ตอนเย็นก็อาจจะ พากันกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน เพราะว่าตอนแรกก็ไม่อยากไปนะคะ ค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างก็มีเยอะเนาะ แต่ว่าเด็กๆต้องเข้าเรียนนะคะ แม่ขวัญก็เลยไปส่งเด็กๆเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่กันคนละที่ไปก่อน ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แม่ๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับครอบครัวเรามาแล้วนะคะ ก็คอยติดตามเป็นกำลังใจนะคะ เรื่อยๆนะคะ ดูลูกสาว โอ้โห ดูทำหน้าทำตา โอ้ย ยังไงเนี่ยนุ้ย ดูทำหน้าทำตา <laughs> ทำไม เหรอ ยังไงนี่ ยังไงเอ่ย วันนี้ไปซื้อถังน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะแม่ๆนะคะ ถังใบใหญ่ไหม เท่าเดิมนะคะ แต่ได้มาแค่ใบเดียวก่อนนะคะ งบไม่พอ <laughs> ใช่ไหมด้วยน้อยนะคะ ค่อยๆปรับกันไปจ้ะ สู้ๆนะคะ ใช่ค่ะพี่ทีนะคะ เนี่ยหลังกลับมานี่แหละนะคะ ก็ต้องเริ่มต้นนะคะ ใหม่เกิดขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างปัญหานะคะ ก็คือแรงผลักดันให้กับเรานะคะ ต่อไปก็คือต้องตั้งใจแล้วก็นะคะ เริ่มต้นนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็เหมือนกับที่หลายๆท่านพูดนะคะ ว่าอย่ามัวแต่คิดนะคะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทำให้ดีนะคะ ก็ถือว่าเราพลาดเนาะนะคะ กับงานหลายๆอย่าง เพราะว่ายังลังเลกับชีวิตเนี่ยแหละนะคะ กับเด็กๆด้วยนะคะ ว่าจะอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่าตอนที่ตั้งใจมานี่นะคะ ก็ มาแบบกระทันหันนะคะ ยังไม่ได้ คิดวางแผนกันไว้นะคะ กับเรื่องเด็กๆ ถ้ามีกันแค่นี้นะคะ ก็คงจะอะไรง่ายขึ้น แต่ว่าสำหรับเด็กๆก็ต้องเรียนนะคะ ต้องเรียนด้วยนะคะ อยู่กันสองคนนะคะ กับเด็กๆก็เป็นห่วง ไม่ว่าจะทางนี้หรือทางนั้นนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ จากทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ ชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากนี้ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะคะ
ถอย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนลูกสาวจะไปทำงานนะคะ ตุ้ยนุ้ยทักทายแม่ๆก่อนยังไงเอ่ย
อิ่มแล้ว
ฮะทำไมวันนี้นิ่งเป็นผิดปกตินี่
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
มีงอน นิ่งมากนะคะ นิ่งผิดปกติมากนะคะสำหรับตุ้ยนุ้ยนะคะ
ไปช่วย
โทรศัพท์ก็แบบ
จ้าก่อนสวัสดีค่ะช่วยก่อน
เดี๋ยวให้ลูกสาวไปทำงานกันก่อนนะคะ
จ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่พ่อท่านไหนนะคะ
ไปดิ เรื่อง
ที่อยากมาเยี่ยมนะคะ ก็มาได้นะคะ แล้วก็บอกผ่านทุกๆท่านนะคะ เราไม่ได้ไปไหนนะคะ เรามาอยู่ที่สวนช้างกระทิงลายนะคะเผื่อว่าหลายๆท่านนะคะ
ตุ้ยนุ้ยสูงไหมครับ
ก็คง ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะคะ ก็เลยบอกได้เลยว่านะคะ ว่ามาอยู่ที่ไหนพ่อควานตอนนี้นะคะ
สวนช้างสยามครับกระทิงลายครับผม
อืม ฝากอะไรถึงแม่ๆนะคะ หรือหลายๆท่านหรือเปล่านะคะพ่อควานนะคะ
ฝากเข้ามาเมตตาเข้ามาเอ็นดูด้วยนะครับ
วันนี้ก็สู้ๆ
ตุ้ยนุ้ยเราผลไม้เนิ่นนานมากเลยนะครับผมในแต่ละวันเนาะ
<chuckles> ผลไม้ทุกอย่างคือ
นักท่องเที่ยวก็จะได้นะ บางวันก็ 4-5 เที่ยวครับใช้เวลาเนิ่นนานนะครับผม
ต่อไปก็คงต้องไล่ผลไม้เยอะขึ้นใช่ไหมนะคะ <chuckles> เพื่อที่จะได้มีคะแนนนะคะ จับจ่ายใช้สอย <chuckles> แค่ใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ ก็เกือบจะไม่ได้แล้วนะคะ จริงๆค่ะแม่ๆนะคะ ให้แม่เมตตาให้นะคะ
เฮ้ย
ทั้งคนทั้งช้างนะคะ ช้างได้อิ่มนะคะ คนก็มีคะแนนนะคะ เพื่อที่ว่าได้ใช้จ่ายนะคะ ในแต่ละวันกันนะคะเอาตัวน้อยนะคะลาแม่ๆไปก่อนนะคะ
เอา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวให้ตุ้ยนุ้ยไปทำงานก่อนค่ะนะคะ เจอกันอีกทีช่วงเย็นนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เตรียมตัวไปทำงานนะคะ
เบิร์ดตายเลย ลุงตาก่อนเบิร์ด
ขอให้มันหมาน
ตายดิ
ขอให้มีแขกเยอะๆเอา <chuckles>
แม่ น้อย ดูชาก่อนเบิร์ดตายเลย
นั่นแน่นะคะฝากเมตตาหนูด้วยนะคะ
จ้า เลี้ยงจ้า เอา
ไม่รักไม่ควานรักตุ้ยนุ้ยก็พอนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นไม่เยอะ